สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Curious ด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปรับชมคอมเมนต์หลังจากชาวเขมรเดือดเมื่อได้เห็นคลิปหนุ่มไทยท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้ทำการอัดคลิปวิดีโอฝากถึงชาวกัมพูชาลงใน Facebook ว่าหยุดดูหมิ่นใส่ร้ายคนไทยและเห็นแก่แรงงานเขมรในประเทศไทย ถ้าพวกคุณยังพึ่งพาไทย เพราะมันจะมีผลกระทบต่อแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยครับ หลังจากชาวกัมพูชาได้ดูคลิปที่หนุ่มไทยได้ทำการอัดคลิปวิดีโอฝากถึง ก็ได้เข้ามาแสดงทัศนคติกันเป็นจำนวนมาก และยังคอมเมนต์บอกอีกนะครับว่าถ้าคนไทยไม่มีแรงงานชาวกัมพูชา ประเทศไทยคงไม่เจริญขนาดนี้ และงานบางอย่างคนไทยก็ไม่ยอมทำ ไม่ว่าจะเป็นงานประมง งานก่อสร้าง งานบริการเป็นต้น หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่อยากจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่ท่านนี้ที่ฝากถึงชาวกัมพูชา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอนี้ไว้ใต้คลิปละกันนะครับ และเราไปฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชากันหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะมีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมคอมเมนต์แอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้ถ้าแอดอ่านออกเสียงไม่ชัด เสียงสูงเสียงต่ำ หรืออ่านไม่ได้อารมณ์ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านแรกนะครับ ก็ได้คอมเมนต์ว่ายังมีหน้ามาทวงบุญคุณอีกเหรอที่ผ่านมาทำอะไรกับเราไว้บ้าง ใช่ ตอนนั้นคุณช่วยเราเปิดประเทศให้พวกเราเข้าหลบภัย แต่พวกคุณก็ฉวยโอกาสจากเราไม่น้อยด้วย โดยเฉพาะชายแดน พวกคุณก็ขยับเข้ามาตลอด ฉวยโอกาสเอาทรัพยากรและของมีค่าของเราไปก็ไม่ใช่น้อย คุณคิดเหรอว่ามีแต่พวกเราที่ไปทำมาหากินฝั่งคุณ พวกคุณก็ข้ามมาทำมาหากินฝั่งเราจนร่ำรวยก็ไม่น้อย คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับ พูดแรงกันไปหรือเปล่า คิดให้ดีๆนะ ก่อนจะออกมาพูด คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับ คนเขมรไม่อยากดูหมิ่นคนไทย แต่คนเขมรทนไม่ได้กับคำพูด และการกระทำของคนไทย สื่อที่ดูหมิ่นเขมรก่อน พวกคุณทำตัวเป็นโจร ขโมยศิลปะประจำชาติของพวกเรา แล้วจะให้พวกเราทนอยู่เฉยๆได้อย่างไร คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับ อีกไม่นานประเทศกัมพูชาก็จะมีการพัฒนาเท่าเทียมกับประเทศไทยแล้ว และคงไม่มีคนเขมรคนไหนที่ต้องเข้าไปทำงานในประเทศของพวกคุณ ขอให้พี่น้องแรงงานชาวเขมรของเราที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้อดทนอดกลั้นเอานะ มุมมองถัดมาครับ ประเทศไทยมีกฎหมายหรืออะไร และถ้าไม่มีแรงงานเขมร เราหรือพม่าที่ทำงานในประเทศไทย เศรษฐกิจของประเทศไทยคงพัง และไม่เจริญขนาดนี้ เพราะคนไทยขี้เกียจ ประเทศไทยทุกประเทศมีกฎหมาย อย่าเสแสร้งอ้างว่าเป็นคนไทยแล้วจะทำอะไรก็ได้ให้กับประเทศอื่นตามใจ มิฉะนั้นประเทศไทยไม่มีกฎหมาย คอมเมนต์ถัดมาก็จะเป็นของชาวไทยนะครับที่ได้แสดงทัศนคติว่าพวกเราชาวไทยถูกสอนให้รักพวกคุณดั่งพี่น้องเพื่อนบ้านการพึ่งพาอาศัยกันแต่พวกคุณถูกสั่งสอนมาให้เกียรติพวกเราอยากให้รู้ว่าพอถึงเวลาพวกเราชาวไทยจะร่วมมือกันเป็นปึกแผ่นคนอย่างพวกคุณคิดดีแล้วหรือที่ใส่ร้ายพวกเราชาวไทยสงสารผู้คนที่ไม่รู้เรื่องเข้ามาหากินเราไม่ปลื้มและไม่มีความยินดีต้อนรับพวกคุณอีกต่อไปงดให้ความช่วยเหลือทุกกรณีและขอเชิญพวกคุณกลับประเทศที่แสนดีของพวกคุณซะหมดเวลาของพวกคุณแล้วเพียงพอแล้วกับสิ่งที่เราได้รับ คอมเมนต์ถัดมาก็จะเป็นของชาวกัมพูชานะครับที่ได้คอมเมนต์ว่าเข้าใจทุกประเทศย่อมมีคนดีและไม่ดีมีแค่ 10% ใน 16 ล้านของคนเขมรที่พูดไม่ดีกับคนไทยแต่ก็ยังน้อยกว่า 10% ใน 70 ล้านของคนไทยที่ชอบพูดดูถูกเขมรวอนคนไทยให้หยุดคะนองปากก่อนที่คนเขมรทั้ง 16 ล้านคนจะหมดความอดทน คอมเมนต์ถัดมาก็จะเป็นของชาวไทยนะครับที่ได้คอมเมนต์ว่าเราคนไทยใจดีและให้ข้าวให้น้ำตลอดที่เขาเดือดร้อนมาแต่สิ่งที่เราเห็นในวันนี้คือเขาเก่งกว่าเราทุกสิ่งทุกอย่างเราไปขโมยของเขามาเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดจากคนที่เขมรไม่เอาความจริงมาสอนลูกสอนหลานอาจจะสอนลูกสอนหลานว่าบรรพบุรุษเราเก่งนะคำสอนอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับเขาก็ได้ฝากถึงพี่น้องเขาว่าฝากถึงพี่น้องแรงงานเขมรในประเทศไทยกลับมาพัฒนาประเทศเราจะดีกว่านานเท่าไหร่แล้วที่พวกคุณไปสร้างความเจริญเติบโตให้กับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นแรงงานอุตสาหกรรมแรงงานก่อสร้างและบริการ คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมาครับต้องขอถามคนไทยก่อนว่าเคยให้เกียรติคนประเทศอื่นไหมถึงแม้คนเขมรไม่ได้เข้าไปทำงานในประเทศไทยก็ไม่อดตายฝากถึงแรงงานชาวเขมรเพื่อนร่วมชาติทุกคนที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยแต่เขาดูถูกก็กลับประเทศเราซะ มุมมองถัดมาครับเชิญคนไทยดูถูกคนเขมรต่อไปเพราะอีกไม่นานพวกคุณจะไม่สามารถพูดได้อีกตอนนี้ประเทศกัมพูชากำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดดเวลาของความเท่าเทียมกันใกล้จะมาถึงแล้วถ้าเจริญเหมือนกันก็คงจะเงียบปากขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเขมรที่ใช้แรงงานอยู่ในประเทศไทยขอให้อดทนอดกลั้นการยั่วยุดูถูกของคนไทยถ้าไม่ไหวจริงๆก็กลับประเทศเรานะคงไม่อดตายถ้าไม่ได้ทำงานอยู่ในประเทศไทย คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมาครับออกมาพูดเพื่ออะไรต้องการข่มขู่ให้แรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยกลัวใช่ไหมแค่คุณคิดก็ผิดแล้วฉันว่าคนไทยน่าจะกลัวมากกว่านะถ้าแรงงานเขมรกลับประเทศหมดเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเดินต่อไปไม่ได้ มุมมองถัดมานะครับก็จะเป็นของชาวกัมพูชานะครับที่ได้แสดงทัศนคติขอบคุณว่าผมก็เป็นคนกัมพูชาพี่พูดถูกใจผมมากเลยครับพี่ชายขอบคุณครับที่ให้ที่พักพิงของพวกผมที่เป็นแรงงานขอบคุณครับคนไทยทุกๆคน คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมาครับ คนเขมรไม่เคยมีปัญหากับใครก่อน เดิมที่เขมรใช้ชื่อศิลปะการต่อสู้ของเขมรเป็นภาษาเขมร แต่มีคนไทยที่สาปแช่งเขมร ทั้งข่าวเล็กข่าวใหญ่ในประเทศ ถ้าเขมรไม่โต้ตอบ ประเทศไทยก็จะเผาไฟ ให้เกียรติกันต่อไป จากจุดเริ่มต้น 3 ประเทศ ที่เขมรชายแดนเดียว เรียกได้ว่าชาวเขมรชอบคนไทยที่สุด สามารถหาข่าวหรือเพจต่างๆ ที่โพสต์ไว้ในอดีตได้ ว่าข่าวไทยโจมตีเขมรมากกว่า หรือเขมรโจมตีมากกว่าตั้งแต่แรก เขมรรักษาความสงบเป็นประเทศเพื่อนบ้าน แต่ไม่อยากโดนดูถูกตลอดเวลา และจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับ part นี้นะครับ เขาก็ยังได้คอมเมนต์บอกอีกนะครับว่าทุกวันนี้ถ้าไม่มีคนกัมพูชา คนลาว คนพม่า ประเทศไทยของเราจะพัฒนาไหม ก็เพราะว่าพวกเขานี่แหละ และคนไทยเขาอยากไปทำงานก่อสร้างไหม คนไทย 70 กว่าล้านคน มีกี่คนที่อยากไปทำงานก่อสร้าง มีแต่คนต่างชาตินี่แหละที่จะทำทุกวันนี้เพื่อให้ประเทศไทยมีอาคารสูงเยอะแยะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นใน part นี้ ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมทำการอัดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยน่าจะเป็นลูกจ้างนะครับ ก็ได้ทำการอัดคลิปวิดีโอลงใน TikTok แล้วก็ยังได้พูดถึงว่าอยากให้ชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ในบ้านนะครับ ให้หุบปากหรือว่าหยุดพูดได้แล้วนะครับ เพราะว่าคนที่มาเป็นลูกจ้างในประเทศไทยตอนนี้ค่อนข้างที่จะทำงานลำบากมากขึ้นหรือถึงกับการโดนไล่ออกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำคลิปวิดีโอแยกให้อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ